กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่าย ยามสวยๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาฮอดดงบ้านดงขะเมินเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดปลอดภัยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วตอนนี้ก็ ของฝากเอาให้น้องสันติเอาไป แต่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปแต่งสู่เฒ่าแม่กินพ่อแม่พี่น้อง ของฝาก แม่น้องอันเนยเพิ่นฝากมาน้องนัดฝากให้พี่น้องเอ้ย เป็นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย เข้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดโธ่
สวัสดีปะลุง
นี่
สบายดีพี่น้อง
งัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีปลุง
อืม ข้าวปุ้นกับข้าวปุ้น ของฝากจากบ้านป่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่อุ้ยเพิ่นก็มานำพี่น้อง
ตัดชะลด
เฒ่าแม่พี่อุ้ยแล้วกันหน้าเฮาเลยพี่น้องเอ้ย อภัย น้องบิวน้องสันติ อืม
น้องบิ๊กบูมพอ
มางัดข้าวปุ้นกันพี่น้องเอ้ย น้องสันติยังบ่ได้สบายดีปาลูกช้ำ
สวัสดี สวัสดีปะลุง
อืม ข้างหลังก็เป็นกล่องโทรทัศน์พี่น้องไอ้ตั้งเลย
ใส่ทำไมมาอีก
อืม
แม่
ทีวี
กิน
ทีวียาย ซื้อทีวีใหม่พี่น้องเอ้ยดีใจเลยทีวีใหม่โอ้ยเบิ่ง ผมบ่เหงาพร้อมพี่น้องเอ้ย ทีวีตัวเก่าว่าสิให้ น้องบิ๊กบูม แต่ว่าเพิ่นยังบ่มีอันจาน
บ่มีเงินซื้อพี่น้องเลย
เพิ่นยังบ่มีจานใส่เพิ่นว่าบัดแล้วเพิ่นมีจานเพิ่นจั่งสิเอาเมือเบิ่งเพิ่นว่า
เลยบ่ได้เบิ่ง
พากันงัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะแซ่บอยู่บ่เนาะ
แซ่บ
แซ่บน้ำข้าวปุ้น
คือบ่เห็นเสียงปาก
มันแซ่บก็เลยเผากินพี่น้อง
อืมน้องสันติ
แซ่บอร่อย
เป็นแนวใดเนาะแซ่บบ่เนาะ
แซ่บแซ่บขอบคุณ
แซ่บแซ่บ
น้ำข้าวปุ้นแซ่บหลี
งัดกันว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
สีมือบ้านป่านี่แซ่บอีหลี
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
ไอ้ บุญบานโพนชื่อตัวว่า ตัวหนึ่งกินบ่เบิดเลย
น้องหนัดบ่น้องเห็ดตะปุ่นน่ะ
ขอบมกขอบใจเด้อผ่ากระปุ้นมาให้กิน น้ำข้าวปุ้นแซ่บ
ถึงน้องนัดถึงแม่เนยแหล้ว
แม่น้องอาเนยเพิ่นแต่งให้ น้องนัด ปาตัวเฮาก็สิกินข้าวพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุปูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย แกงหมกมี่พี่น้อง แกงหมกมี่หรือว่าอ่อมหมกมี่ ทำไม เฮ็ด นี่พี่น้อง
มา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาบอกตักกิลูก
บ่ได้กินแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย
มันนี้มีโอกาสเวลา
แม่นแม่น
ไปกินพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องเอ้ย
ความเกิดมาจากกิน
<laughs>
ความเกิดมาจากกินกับปุ้นอยู่พอดีเนาะ ปุ้นกระแซ่บ หลาย นี่จะกินส่วนของแม่นี่ มันหลายเกินมา
อืม บิ๊กบูมแซ่บลูก อืม
แซ่บสิ
อืม
กินหน่อย
แซ่บ บิ๊กบูมรู้จักแซ่บ
น้ำมือยุบก็ลูกตักเอา
อืม
แซ่บบ่น้องบิว
แซ่บปะลุงเอ้ย
อืม น้องสันติกินซุปเปอร์ไก่ ซุปเปอร์ไก่หรือว่าตีนไก่พี่น้องเอ้ย อืม แกงแกงหมูหมี่ทำไมก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งอย่างนี้นะ
จะลบแล้วเนาะ
อืม เป็นอะไรเนาะแม่น้องเดือน
แซ่บคักแซ่บคัก
แซ่บแซ่บ
แซ่บอะไรบริเวณแซ่บลิ้น
มาเริ่มมาเริ่มพ่อพี่น้องเด้อ
นี่ต้องนอนกินทำเช้ากินก่อน
อืม น้องบูมแห้งนัวค่ะ
ปลาทอ คัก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 
อืม งัดวาสันพี่น้องเอ้ย
เสียที่แต่น้องนงกับน้องเดือนบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยไปโรงเรียน
อืม เดือนกับหนุ่มๆไปโรงเรียน
แม่น
นับที่จะสอนเราก็ตัดแตก
แซ่บบ่สติ
อืม อืมครับ
สติจนพุจนเว้าบ่ได้เลยสติ
แซ่บลุงเลย
แซ่บผักพี่น้อง
แม่น น้ำข้าวปุ้นเพิ่นก็ใส่แต่ปลาจนจำ มีแต่ปลาเอเล่เลย
อีกวิว
ถ้าแม่ไม่ได้เอามังมี่ใส่ ผักขาดหรือว่าชะอมเลยพี่น้อง เราก็ใส่เนื้อหมูจักหน่อยหนึ่ง อืม
เห็นนั่นเห็นนั่นเอาบวกจับเลยดิ
มีแล้วก็ยา
นี่เราแกพ่อ
ไปแล้วก็ไปบัดนี้
ไปกินอยู่เหนือเฮาพุ่น
บิ๊กบูม
แต่ว่าดื้อ
เออ
บูมไปเลยอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าดื้อนะ
ตามประสาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย อืม
บ่พอก็ ตื่มเอาน้ำมัน ยามเราบ่นัว
ไปเครื่องบิน
ประเทศยนต์
อืม เออเครื่องบินกับเครื่องบิน
เพิ่นก็เว้าถึงได้น้องบิ๊กบูมเพิ่นว่าเครื่องบิน กินช่วยแน่
อืม
กินช่วยแน่บิว บ่ได้สุกมา
อืม
เต็งกินเต็งบ่สบายเต็งก็กินแซ่บๆนั่นแหละ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณ อันแม่น้องอาเนยแล้วก็น้องนัดครอบครัวแม่ใหญ่เจิดนั่นแหละของพี่น้องเอ้ยที่ว่า
แม่น
เอาของฝากให้ของฝากของตอนให้ของพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคน เข้ามาติดตามให้กำลังใจบ่าวต่ายก็ขอให้มันมานเฮงๆปังๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบนมือมาให้ได้เงิน ร้อยล้านพันล้านเด้อ
สาธ
สาธุ
ุ
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรเนาะเฮาสิได้ ลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายด้วยพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง